มะนาว เพิ่งจะเป็นลูก ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่พอได้กินอยู่ มะนาวปลูกไว้ในบ้านครับ ตรงนี้มีอีก2ต้น มะนาวพันเตี้ย มีอยู่2ต้นครับ ตรงนี้ มีลูกอยู่เหมือนกัน ปลูกไว้ในบ้านครับ มะนาว ได้มาแบบ ตอนนะครับเนี่ย ตอนกิ่ง เอามาปลูก ต้นเล็กๆได้มีลูกแล้ว มีลูกแห้งของ เขาเรียก ลูกอะไรอ่ะไอ้ ลูกหลอด บ้านผมเรียกลูกหลอด นี่มันแห้งแล้วนะครับ ซีหลอด ลูกซีหลอด นี่ก็กอขาครับ เป็นคนมีขามีค่าด้วยนะครับ ข่าตะไคร้มีครบหมดแล้วครับ ในครัวเรือนมะนาว นี่ก็บริเวณบ้านหลังท้ายบ้านครับ กล้วยหอม ใบยะนาง มดแดงก็ทำรัง อาศัย ไม่ได้ซ่อมเลยครับ ยางแบนหมดแล้ว รุ่นนี้ใช้ดีมากเลย JR 20 กว่าปีแล้ว รถรุ่นนี้ นี่ก็ยุ้งข้าว อีกหน่อยก็จะได้เก็บ ข้าวเก่า รอข้าวใหม่ ขึ้นแทน ให้ดูหน่อยครับเพื่อนๆ เป็นผลงานของลูกชายครับ ลูกชายก็ชอบปั้นดินน้ำมันแบบนี้แหละครับ ผลงานของเขา เลิกโรงเรียนมาก็มานั่ง เล่นนั่งปั้นดินน้ำมันอยู่นี่นะครับ ชอบรถถัง เนี่ยมีหลากหลายครับ มีแค่ส่วนหนึ่งนะครับ อยู่ในบ้านก็อีกเยอะ ใส่ท่อ เอาดินน้ำมันใส่แล้วก็เป่า งานของลูกชายครับ นี่ครับ นี่ก็ ประดิษฐ์ไว้ ดู มอเตอร์เล็กๆ ซื้อรถบังคับมาแล้วก็แกะออกแล้วก็เอามาทำอย่างนี้แหละครับนี่ นี่ครับ แกะหมดแล้วครับนี่ ซื้อรถบังคับมาแล้วก็มาแกะเอามอเตอร์ ชอบแบบนี้แหละครับ นี่แค่ส่วนเดียว อยู่ในบ้านก็อีกเยอะ ปั้นไว้เต็มไปหมด นี่ก็ผลิตขึ้นมาเองนะครับนี่ ไม้ รถไม้ เคาะเองทำเอง ฝาขวดเข้ามาเจาะรู ตอกใส่ ก็เล่นได้นี่มีท่อ มีท่อไอเสียด้วยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ มีกันชนด้วยครับนี่ นักประดิษฐ์ครับ นี่ก็วาดด้วย รถพ่วง เต็มโต๊ะเลยนะครับ ของเล่นโดยเฉพาะเลยดินน้ำมันล้วนๆเลย คือเขาชอบ เลิกโรงเรียนมาก็มานั่งปั้นอยู่อย่างนี้แหละครับ เนี่ยดินน้ำมัน ซื้อมาให้ แตะไม่ได้ด้วยนะครับ หวง ดินน้ำมันซื้อมาให้แบบเนี้ยเป็นแพ็คเลย ฝากติดตามด้วยนะครับ กับช่องหลานปู่เพ็งนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณครับ